อ่ะสวัสดีครับวันนี้ช่องน้องณชา จะพามาดู ไดโนเสาร์ ตัวใหญ่ไหมล่ะ <laughs> ไปไปเดี๋ยวเราไปดูไดโนเสาร์กันเข้ามาถึงก็เจอไดโนเสาร์ต้อนรับตัวใหญ่เลยแบคคิโอซอรัสโอ้โห ตัวใหญ่มากจริงๆเลย ดูครับหาง จากหางไปโอ้โหขา เท้าแล้วก็คออยู่นู่นเด็กๆชอบมากโอเคนะชาเข้าถ้ำเข้าถ้ำเข้าถ้ำ โอ้ย อะไรอะไรอะไร โอ้ยตัวอะไรมันลอยได้อยู่ตรงเนี้ย ตัวอะไรมันลอยได้นะชา
แม่นี่มือแม่นี่
มันลอยได้ เฮ้ยนะชาตัวอะไรต้อนรับอยู่ข้างหน้าตัวอะไรอ่ะพ่อไม่คุ้นเลยอ่ะตัวอะไรเนี่ย
ไงสไปโน
นะชาตัวอะไรนั่น ตัวอะไรอ่ะ
โอ้ยตัวใหญ่
พ่อคุ้นๆมากเลยเจออีกแล้ว นี่อันนี้ตัวอะไรมันกิกกาโนหรือเปล่า กิกกาโนเปล่า ทีเร็กเหรอโอ้เรียกว่ากิกกาโนโหดูฟันทีเร็กดิ โอ้โหฟันแหลมคมกว่าคราวที่แล้วอีกอะตัวใหญ่กว่าเยอะเลยอะ โอ้โห เฮ้ยตัวตัวอะไรมารอน้องนชาตรงนู้นดูดูแล้วไปดูแล้วไปดูแล้วไปดูแล้ว แล้วแล้วตัวอะไรตัวอะไรนี่ตัวอะไรตัวอะไร อีกัวนาดอนเหรอใช่เปล่า อ๋อ อีกัวนาดอนจริงๆด้วย
ไปวิ่งไปเลยวิ่งไปหาสไป
ตัวอะไรนะ
จะไปเชลตรงอยู่
สไปโนซอรัสใช่จริงๆด้วยใช่จริงๆด้วยมันกำลังกินปลาอยู่หรือเปล่ามันกินปลาเปล่า กินปลาไหม <laughs> มันมีปลาใช่ไหม
มีดิพโลโดคัสด้วย
ที่นี่ไดโนเสาร์เยอะมากเลยอะ โอ้โห โอ้โหสไปโนซอรัสเนี่ยเห็นเปล่า กินปลาอยู่ตรงนี้เปล่า โอ้โหไดโนเสาร์เยอะมาก โอ้โห นี่มันสไปโนซอรัสของจริงเนี่ย โอ้โห เห็นไหมเนี่ยบอกแล้วมันเป็นเหมือนมันเหมือนหญ้าจระเข้เลยเนี่ยดูผิวมันเหมือนจระเข้เลย ดูปากมันดิ ถ้าดูปากเดียวนี่คือจระเข้เลยเนี่ยโอ้โห โหนี่ตัวอะไรเนี่ย ไดโนเสาร์เยอะมากที่เนี่ยเด็กมาจะชอบแน่เลยอ่ะ ดูดิ โอ้ อันนี้ก็คือทีเร็กนะ ทีเร็กตัวใหญ่โอ้ยพ่นไฟได้ด้วยพ่นไฟโอ้นี่ตัวอะไรต่อตัวอะไรต่อ นี่ก็ทีเร็กอีกแล้วทีเร็กเยอะจังเลย ดูดูนี่ก็คือทีเร็กนะครับ โอ้โหโอ้โหมันพ่นไฟมันพ่นไฟโอ้โหทีแรกพ่นไฟได้ด้วย โอ้นี่เข้าไปในปากเข้าไปในปากเลยเออไปกินแล้วถูกกินอีกแล้ว นี่คืออะไรแบคคิโอโซรัส โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ เด็กๆมานี่ชอบทุกคนสไปโนซอรัสนี่อย่างเท่เลยอ่ะ โอ้โห สวยจริงๆครับไดโนเสาร์ที่นี่ แนะนำครับเด็กๆมากันครับ ชอบทุกคนเลยอ่ะ นะครับเราเข้ามาครับภายในแล้วนะครับ นี่มีไซคลาท็อปมาให้นักศึกษาถ่ายรูปด้วย เออ ทำสองนิ้วทำสองนิ้วไอ้ แต่ ต่อไปเราจะเข้าที่สวนดึกดำบรรพ์แล้ว โอ้โหได้ยินเสียงไหมครับได้ยินเสียงไหม เอาละครับ เราจะเข้าภายในแล้วนะครับ โอ้โห แค่เสียงก็ตกใจแล้วอะไม่ต้องเข้าแล้วเนี่ยเพราะว่าเนี่ยเข้าไหมนะชาเข้าไหม เข้าไหม เข้าไหมนะชาจะเข้าไหม โอ้ยไม่ไม่พูดไม่จาแล้วครับกลัว เฮ้ยมันพ่นไฟได้ด้วยป่ะเนี่ย โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ย โอ้นะชามีทีเล็กด้วย ดูสิ โอ้ยของจริงหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันลอยเร็ววิ่งหมดเลยวิ่งมาก่อนเร็ว โอ้ย น่ากลัวมากเลยนะเนี่ยตัวใหญ่นะ เฮ้ยสปันเอ้ยไอ้ตัวอะไรอะตัวอะไรอะ เฮ้ย คอมซ็อกนาทัศนะชาตัวเล็กนิดเดียวเองอะ อืมมันรักนะชามันไม่ทำอะไรไงเห็นไหม เออมันรักนะชาพ่อบอกแล้วเห็นไหม ไปไปไปเดินต่อเดินต่อ อ๋อต่อไปตัวที่นชาชอบ กลัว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  <laughs> มีเด็กกลัว ดูใกล้ๆเลยดูใกล้ๆเลยนี่ขยับมือได้ด้วยนั่น อ๋อ แล้วนี่มันตัวอะไรเนี่ยทำไมขามันใหญ่ขนาดนี้ทำไมตัวมันใหญ่ขนาดนี้ โอ้ยมันตัวมันใหญ่คอยาวด้วย คอยาวมากเลย ใช่แล้วอันนี้มันคืออะไร มันคือตัวอะไรดู ตัวอะไรดูแล้วตัวอะไร ภูเวียงกอซอรัสอ๋อเป็นไดโนเสาร์ ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับอ๋อ เหมือนแบคคิโอซอรัสแต่ไม่ใช่นะมันชื่อว่าภูเวียงโกซอรัส ค้นพบที่ประเทศไทยก็เลยตั้งชื่อนี้นะครับ อ๋อ คอมันยาวมากเลยเนี่ย คอมันยาวมากเลยเนี่ย มันชื่อภูเวียงโกโซลัส เป็นไดโนเสาร์ประเทศไทยนะแม่ เออ ใช่ ไม่ใช่แบคคิโอโซลัส มันชื่อภูเวียงโกโซลัสเดี๋ยวทุกคนดู กระดูกอะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไงไดโนเสาร์สูญพันธุ์เขาบอกว่าไดโนเสาร์มันสูญพันธุ์เพราะอะไรแม่ อุกกาบาตตกใช่ไหมนะชา ที่พี่บาซูบอกว่าอุกกาบาตตกใช่ไหม นี่ อันนี้เป็นเสือเขี้ยวดาบ โอ้ อันนี้เสือเขี้ยวดาบแม่ โอ้ยกระดูกเสือเขี้ยวดาบ โอ้ อันนี้คือ อะไรเนี่ย แวนอะไรแดนเวอร์โซลัส โอ้แดนเวอร์โซลัส โอ้ใช่เห็นไหม อืม อันนี้คืออะไรเนี่ยอะแพโทโซลัสโอ้ กระดูกมันนะ และอันนี้อะไรอ่ะอ๋อนี่กระดูกไดโนเสาร์อะไรนะชาตัวใหญ่มากเลยนี่นะชาคุ้นๆหรือเปล่าเนี่ย กระดูกนี้อะไร
แอโลโซรัส
นี่ไงอะโลโซลัสที่นชาดูกับพ่อสีเขียวๆตัวสีเขียวๆอ่ะ อะโลโซลัสอืม ใช่ไหมอะโลโซลัสใช่ไหม เอออะโลโซลัสรู้จักนชารู้จักอะโลโซลัสไหม เออรู้จัก แล้วตัวนี้ตัวอะไร อ๋อนี่ไมอาโซล่านี่ อุ้ยแม่ไมอาโซล่าตัวใหญ่นะเนี่ย เราดูนึกว่ามันตัวเล็กนะแต่กระดูกนี่ตัวใหญ่มากเลย
โอ้นี่นะครับเรามาดูช้างนะครับ
ช้างที่ลำธารนะครับโอ้มันกำลังกินน้ำกันอยู่เต็มเลย ช้างงายาวมากตัวนี้โอ้ โอ้ตัวนี้ช้างกำลังร้องแปนๆอยู่ ร้องร้องแปนๆด้วยนะ โอ้เราบินมาดูช้างกันครับ โอเค ครับเรามาถึง มนุษย์ถ้ำแล้วครับนี่ ยุคนี้ยังไม่มีเสื้อผ้าใส่นะครับยัง ก่อไฟอยู่กันเลยอยู่เลย นี่ใช้ฟืนในการก่อไฟนะครับตะโขงโบราณไม่ใช่จระเข้ตะโขงโบราณนะครับ มีม้าแล้วก็มีไฮยีน่าด้วย อ่าอันนี้อะไรอะไร
ช้างโบราณ
ช้างสเตโกดอนตัวใหญ่เนี่ย ม้าแคะตัวเท่าช้างได้ไงเนี่ย อืมวันนี้มาอ้าวตรงนี้มีไดโนเสาร์ด้วยนี่แม่
ไม่ใช่บอกพ่อซิพ่อไม่ได้ยินชื่อตัวนี้ชื่ออะไรคะ
นี่ตัวอะไรคะ
แบคคิโอซอรัส
แบคคิโอโซลัสอืม
อ่า
อันนี้ตัวอะไรนะคะตัวอะไรนะ
อันนี้ไทแรนโนซอรัส
โอ้ไทแรนโนโซลัส
อ่าแล้วตัวอะไรคะ
ตัวนั้นอะไร
แอนกิโนซอรัส
แองกิโนโซลัสโอ
Okay.
ทำไมทำไมมันไม่แข็ง
เค มันไม่ขยับตัวนี้ของปลอมไง
ตัว
เออ
ไปเดี๋ยวไปดูอีกมีตัวอะไรอีก
จริงๆแล้วตัวนี้ชื่อภูเวียงครับภูเวียง ภูเวียงโนโซลัสนะครับที่เราไปเห็นตัวใหญ่ๆกัน โอ้เพียบเลยอ่ะนี่ตัวอะไรลูกตัวอะไร
ไดเมโทรดอน
โอ้โหเหมือนกิ้งก่านะเหมือนกิ้งก่า
ที่อยู่ในเป๊ปปูใช่ปะ
เหมือนกิ้งก่าเลย
ไดเมโทรดอน
อืม เหมือนกิ้งก่าเลยอ่ะตัวนี้อุ้ยตัวอะไรนี่
อันนี้ยุคโบราณกว่าไดโนเสาร์อีก
แมงป่องทะเลยักษ์
นะ
แมงป่องแม่ แมงป่องหน้าตาอย่างงี้นะ <laughs>
ก็มีอยู่ในเรื่องอันนี้อยู่
อันนี้ตัวอะไร
สมัยยุคเริ่มเริ่มเลย ก่อนไดโนเสาร์อีกเนี่ย
เหมือนจิ้งจกน้ำนะ
ใช่
บายบายให้พ่อก่อนบายบายเร็ว ตังพ่อหันมองค่ะพ่อสิคะ บายบายโอเค